นี่คือนี่คือการต่อสู้จริงๆนะ นี่คือการพูดความจริงถึงแม้ผมอยู่เมืองไทยไม่ได้ผมเนี่ยนะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับไอ้ไอ้ธนาธรผมไม่ได้มีอะไรแต่ผมยังนะกล้าที่จะออกมาจากประเทศไทยอย่างที่บทความที่ผมเขียนไว้ผมจะไม่อยู่ในสวรรค์นะที่มันมีซาตานอยู่ที่คอยปิดปากไม่บอกความจริงกับประชาชนผมยอมไปอยู่ในนรกของยูกันดาของประเทศอูกันดาเพื่อจะได้พูดความจริงกับประชาชนดีกว่านะผมไม่กลัวชีวิตผมข้างหน้า ผมยอมหยัดยืนหยัดต่อสู้นะแต่ธนาธรนะ ผมผิดหวังตรงไหนผมผิดหวังพรรคส้มตรงไหนผิดหวังตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยนะ มวลชนเขาให้หัวใจมาหมดแล้ว เขาออกจากพรรคแดงไปเลือกมึงนะเขายอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปหนุนมึงแต่วันที่นะเขาบดขยี้เขายุบพรรคก้าวไกลนะเขาเล่นงานนักศึกษาประชาชนปีหกสามปีหกห้าเข้าคุกกันเป็นแถวเขาไม่ประกันตัวแต่มึงบอกว่ายักไหลและไปต่อไอ้เจ็ดตาแม่นะมึงบอกว่ายักไหลและไปต่อผมก็ต่อสายคุยธนาธรผมให้พรรคพวกผมนะไปหาธนาธรแล้วก็บอกว่าเนี่ยหลวงตาจะคุยด้วยเท่านั้นแหละธนาธรแม่งวิ่งหนีเลย นะ นี่ไงท่านผู้ฟังครับ ผมจะพูดความจริงให้ท่านฟังนะ ผมจะพูดความจริงให้ท่านฟังว่าไอ้พรรคนี้เนี่ยไอ้แกนนำพรรคนี้โดยเฉพาะไอ้ธรเนี่ยนะที่วันนี้ใครๆก็บอกมึงแดกกล้วยนะมันไม่ได้แดกกล้วยด้วยมันแดกกล้วยและอมมะเขือด้วยไอ้มะเขือสองลูกไม่ก็อมนะแดกกล้วยไปด้วยนี่แหละนะ วันนี้เนี่ยนะ นี่คือจุดที่ผมต่างกับมวลชนมวลชนที่ยังหลงไหลอยู่กับพรรคส้มวันนี้เพราะเขายังไปยึดติดกับสิ่งที่นะพรรคส้มมันหลอกนะเช่นวันนี้หลอกอะไรเมื่อก่อนเนี่ยหลอกว่าจะไปศาล ไอ ซี ซี เมื่อก่อนบอกว่าหลอกว่าจะยกเลิกหนึ่งร้อยสิบสองเมื่อก่อนบอกว่าจะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เมื่อก่อนบอกว่าจะเอาคนฆ่าคนเสื้อแดงมาเข้าคุกนะ วันนี้หลอกว่าจะเอารัฐธรรมนูญของประชาชนทั้งฉบับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะเอาสสรมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงซึ่งวันนี้เนี่ยนะเขาออกมาบอกแล้วนะไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมันออกมาบอกแล้วเอานะสสรจากประชาชนเลือกมาทั่วประเทศเนี่ยไม่ได้ กูถามมึงหน่อยดิ นะกูถามมึงหน่อยเนี่ยมึงมีอำนาจอะไรไปเหนือกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ก็เสือกผมไม่ได้เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญผมไม่ได้ไปเห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญแต่ข้อเท็จจริงวันนี้เนี่ย ในเมื่อมีศาลรัฐธรรมนูญมีอยู่จริงและก็มีบัญญัติเอาไว้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันผูกพันทุกองค์กรเนี่ย แล้วเสร็จแล้วมึงจะไปฝืนเอาสสรจากทั่วประเทศจากประชาชนได้ยังไง วันนี้มึงไม่พูดแล้ว มึงไม่พูดแล้วมึงไปพูดแค่ว่า อนุทินนะอนุทินนะสอบผ่าน และวันนี้จะอภิปรายไม่ไว้วางใจอนุทินมึงบอกว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่มีความผิดเพียงพอที่จะอภิปรายอีก ไอ้เย็ดแม่ ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะ มึงยังมาบอกว่ามึงนี่เหรอคือพวกปฏิวัติมึงนี่เหรอคือพวกก้าวหน้าวันนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นพวกล้าหลังธรรมดามันเป็นพวกขี้ข้าพวกล้าหลังไอ้พวกล้าหลังนี่คือพวกน้ำเงินแต่ไอ้พวกขี้ข้าน้ำเงินเพราะอะไรเพราะความเงี่ยนไง ก็พูดตรงๆนี่ขอโทษนะครับผมขอขออภัยวันนี้นะ ความเงี่ยนหมายความว่าความอยากไง ความอยากไงเรื่องทั้งหมดที่ที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะเกิดจากความอยากหรือขอประทานโทษพูดภาษาชาวบ้านว่าความเงี่ยนในของพรรคส้มไง นะคือนะอยากจะได้เป็นรัฐบาลนะทำให้ชิบหายวายป่วงทั้งหมดเลยตั้งแต่นั้นมาด่าเพื่อไทยทั้งที่เพื่อไทยกำลังทำประโยชน์ในประเทศชาติประชาชนนะ บิดเบือน แม้กระทั่งมาถึงวันนี้นะโดนไปตีไอ้ลูกสมุนของไอ้พวกสีเทาด้วยแต่หัวหน้าเทาจริงๆเนี่ยแม่งไปแบกให้มาเป็นผู้บริหารประเทศมึงไปแบกไอ้หัวหน้าเทาทีมเทาขึ้นมามึงไปตั้งไอ้ทีมเทามึงไปตั้งไอ้ไอ้ไอ้ตัวนะฟอกเงินของไอ้ธนาคารของฮุนเซนเนี่ยนะมาเป็นรัฐมนตรีถึงแม้จะออกไปแล้วก็ตามและวันนี้ยังไปตั้งไอ้พวกนี้เนี่ยนะเข้ามาเป็นกรรมการอีก ทั้งหมดเนี่ยได้มาจากส้มทั้งนั้น เพราะอะไร ทั้งหมดที่มันต้องแถมาอย่างนี้และก็ต้องหนุนกันไปอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าความอยากหรือว่าความเงี่ยนนะ เงี่ยน ตอนนี้รู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาไปเป็นรัฐบาลตอนนี้นะมวลชนจะต้องแตก ก็เลยบอกว่าเนี่ยนะเราไม่เป็นหรอกรัฐบาลเราจะเอาแค่เนี่ยนะแค่แก้รัฐธรรมนูญเพราะประเทศไทยถ้ายังไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะมันแก้อะไรไม่ได้ ไอ้เหี้ยวันนี้ถ้าจะพูดความจริงเนี่ยครับท่านผู้ฟังถ้ามันบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยนะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งฉบับด้วยนะไม่ใช่แค่ภายในสภาเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูญจะต้องใช้มาตรการทั้งในสภาและนอกสภาวันนี้เนี่ยนะผมจะชูธงเชียร์และก็ผมจะร่วมด้วย แต่พรรคส้มเป็นคนที่มาปิดเขาเรียกว่าปิดหนทางแห่งชัยชนะของมวลชนหมดเลยนะ ฟังดูอีกทีนะครับท่านผู้ฟัง ถ้าวันนี้พรรคส้มออกมาบอกว่านะการที่เราจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับมันแก้ไม่ได้ในสภาเพราะมันมีเงื่อนไขอย่างนี้อย่างนี้นะทางออกก็คือเราต้องใช้ทั้งพลังนอกสภาและพลังในสภาต้องร่วมกันถึงจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนได้ถ้าพรรคส้มพูดอย่างนี้ คนอย่างผมเนี่ยนะไม่ต้องติดต่อมาเลยผมจะประกาศหนุนเต็มที่แต่วันนี้นอกจากว่าไม่พูดอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ไม่ออกมาปิดทางชนะของฝ่ายประชาชนเลยบอกว่าเราจะสู้เฉพาะในสภาเราจะไม่สู้นอกสภาเราจะไม่พาคนไปตายเนี่ยพูดอย่างนี้มันเหมือนเราไปบอกว่าคนอื่นพาคนไปตายหมดถ้าสู้นอกสภาแล้วมันผิด และวันนี้สู้ในสภาของมึงด้วยการไปหนุนให้อนุทินมาเป็นนายก สู้ในสภาของมึงด้วยการไปหนุนให้พรรคน้ำเงินเนี่ยขึ้นมาแดกประเทศชาติอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะไอ้นี่ใช่ไหมที่มึงบอกว่าทำอย่างนี้ใช่ไหมนะที่มึงถูกต้องเหรอ นี่นะครับท่านผู้ฟังครับ ผมต่างกับมวลชนที่ยังหนุนพรรคส้มอยู่ตรงนี้นะ ผมต่างกับมวลชนที่มาหนุนพรรคส้มอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมดูเรื่องแนวทางเรื่องยุทธศาสตร์เพื่อชนะเป็นหลักไม่ใช่ดูแค่ตัวนโยบายมีนโยบายอย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอนโยบายเนี่ยนะที่พูดมาทั้งหมดของพรรคส้มมันดีแต่เมื่อนโยบายนั้นไปถึงทางตันมันต้องยกระดับการต่อสู้เพื่อทลายกำแพงที่มันมาขวางแต่วันนี้พอไปชนกำแพงปั๊บมึงบอกว่าให้ถอยหลังกลับและอย่าไปสู้แบบนั้นเลย เห็นไหมทั้งทั้งที่ต้องทลายกำแพงแต่วันนี้แม่งไม่ทลายกำแพงและยังไปร่วมกับไอ้พวกสร้างกำแพงอีกไปหนุนให้พวกสร้างกำแพงอีกนะขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตมากินบ้านกินเมืองอีก นี่นะครับท่านผู้ฟังครับนี่คือพฤติกรรมพรรคส้มแต่พรรคส้มนะ ใช้อะไรครับใช้อะไรเป็นยาล้างสมองประชาชน ก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะใช้นโยบายมาหลอกประชาชนแล้วใช้วาทกรรมว่ามีเราไม่มีลุงจำได้ไหม ใครจำได้ยกมือหมายเลขหนึ่งมานะใช้วาทกรรมว่ามีเราไม่มีลุง นะเพราะว่าไปสำรวจแล้ว ว่าประชาชนเกลียดชังลุงลุงอยู่กันมาแม่งยึดอำนาจทำรัฐประหาร ลุงเป็นตัวที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าคนเสื้อแดงลุงทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้และเป็นสิบสิบล้านล้านลุงเป็นคนที่ทำให้เศรษฐกิจไทยตกต่ำลุงเป็นผู้บริหารเป็นนายกประเทศที่กักขฬะที่สุดนะ เลยคนเกลียดลุงก็เลยไปใช้วาทกรรมว่ามีเราไม่มีลุงเนี่ยนะ แล้วก็ใช้ความหล่อของและคนหนุ่ม ใช้การพูดภาษาอังกฤษเก่งนะพูดกันเป็นต่อยหอยเลียนแบบพรรคประชาธิปัตย์มานะแต่ว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่พรรคประชาธิปัตย์ยุคเก่าเนี่ยนะพูดทองแดงพูดภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยชัดนะแต่ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ที่อยู่ในพรรคสีส้มเนี่ยไม่ค่อยพูดภาษาไทยถ้าจะพูดอะไรต้องมีภาษาอังกฤษแถมด้วยนะจะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะก็จะต้องชี้ไปพูดเป็นภาษาอังกฤษให้คนฟังแล้วเนี่ยนะโอ้โหหลงว่ามันเก่งนะแค่พูดภาษาอังกฤษได้เก่งนะนะฝรั่งก็หัวเราะนะว่าความคิดคนไทยเนี่ยนะคิดว่าถ้าคนพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะจะบริหารประเทศได้นะเขาคิดว่าคนนั้นเป็นคนเก่งไอ้ขี้นะไม่ต้องเรียนอะไรเลยมึงมาอยู่เนี่ยนะตั้งแต่เล็กๆมาอยู่ที่อังกฤษมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันก็พูดภาษาอังกฤษเก่งกันทั้งนั้นแหละนะ แต่เนี่ยคนไทยด้วยความที่ความรู้น้อยไงนะและก็ถูกสอนถูกสอนว่าไอ้ตัวเองต้อยต่ำไงเพราะระบอบกษัตริย์เนี่ยมันทำให้ประชาชนคนไทยได้ต้อยต่ำกดทับด้วยความเชื่อกดทับด้วยวัฒนธรรมว่าตัวเองต้อยต่ำเพราะอะไรตัวเองไม่มีโอกาสที่จะรู้เลยภาษาอังกฤษเนี่ยนะแต่พอคนพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะโอ้โหคิดว่าคนนั้นเนี่ยวิเศษนะมันก็เอาภาพพจน์ภาพลักษณ์เนี่ยกับวาทกรรมมาหลอกประชาชนนะสร้างวาทกรรมขึ้นมาว่ามีเราไม่มีลุง คนก็เลยแห่ไปพอคราวนี้เนี่ยนะมันเข้าไปร่วมกับพวกลุงมันไปแบกพวกลุงเนี่ยมากินบ้านโกงเมืองกันอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้ส้มมันไปแบกพวกลุงมาทั้งนั้นถามว่าไอ้ไอ้ห้อยเนี่ยนะถามว่าอนุทินเนี่ยนะมันต่างอะไรกับพวกลุงอ่ะมันร่วมกับพวกลุงมาและผลประโยชน์นะทั้งหมดเนี่ยนะแถวชายแดนเขมรเนี่ยนะไอ้สามปอเนี่ยมันรับเต็มๆนะและวันนี้ยังออกมากันอีกว่าประยุทธ์ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวทั้งทั้งที่ที่ผ่านมาหลักฐานมันโทนโท่อยู่และคิดว่าวันนี้เนี่ยนะพรรคส้มไม่รู้เลยพรรคส้มไม่รู้ว่านะไอ้ประยุทธ์เนี่ยมันเกี่ยวอะไรและวันนี้แม้กระทั่งนะไอ้น้องชายของนะน้องชายของราชเลขาน้องชายของสถิตพงษ์อ่ะนะวันนี้มันโดนคดีอะไรไปบ้างตำรวจสองร้อยกว่าคนเนี่ยที่เขาถามผมมาเนี่ยนะและไอ้พรรคส้มมันไม่รู้เลยว่ามันได้รับการปกป้องคุ้มครองจากใคร